จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายในโลกปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเมกะเทรนด์ความท้าทายต่างๆ มันก็มีโอกาสอยู่ในนั้นคำถามสำคัญครับทุกท่าน โอกาสของคุณอยู่ตรงไหน อะไรคือกลยุทธ์ของทุกท่านที่จะทำให้ธุรกิจของทุกท่านเติบโต ถ้าอยากทำให้ธุรกิจนั้นก้าวไปข้างหน้ามี New S Curve ใหม่ๆ อะไรคือ framework ที่เราจะหามาเพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้ นั่นเป็นสาเหตุครับทำให้ปี 2022 นี้ครับ The Secret Sauce กลับมาจัดเวิร์กช็อปอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Strategy Workshop ครับ กับธีมใหม่ครับ Opportunity Driven Business Growth นะครับ หรือว่ากลยุทธ์นะครับในการหาโอกาสทางธุรกิจ ที่ทำให้พวกเรานั้นเติบโตมากขึ้นนะครับ บอกเลยครับว่าเวิร์กช็อปครั้งนี้ตอบโจทย์ 3 อย่างเลยครับ ลึกกว้างลงมือทำจริงครับ ลึกครับในเชิงของทฤษฎีครับจากบทเรียนที่ดีที่สุดของทั้งโลกนะครับ ปัจจัยภายนอกวิถีของการเปลี่ยนแปลงไป หรือในแง่ของเทรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้น กว้างครับในการเชื่อมโยงบูรณาการกับสถานการณ์จริงในปัจจุบัน กับเรื่องของผู้บริหารตัวจริง กับเรื่องของเคสธุรกิจจริง ๆ และพฤติกรรมของลูกค้าจริง ๆ นะครับ แล้วก็ลงมือทำจริงครับ เพราะว่าลึกกับกว้างมันไม่พอ มันต้องเอามาปรับใช้กับตัวคุณเองได้ด้วย เราจะมี framework เป็นขั้นเป็นตอนที่ personalize ให้กับคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงกับตัวเองครับ สร้างกลยุทธ์ในแบบของตัวคุณเองหนึ่งเดียวในโลกครับ กับอาจารย์ธนัยชรินทร์สารครับที่ปรึกษากลยุทธ์ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับและตัวผมเองครับ ken nakarin วรรณกิจไพบูลย์นะครับที่มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารแล้วก็สัมผัสกับเคสจริงกว่า 400 เคสนะครับในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับเวิร์กช็อปนี้เหมาะกับใครครับ บอกเลยครับว่าผู้นำองค์กร ผู้บริหาร ผู้ประกอบการที่ธุรกิจคุณกำลังต้องการสร้างกลยุทธ์ที่เติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะครับเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับสิ่งที่คุณจะได้รับแน่นอนครับ 1. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจับโอกาสเปลี่ยนเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับจับต้องได้ 2. ครับแรงบันดาลใจจากองค์กรที่ปรับกลยุทธ์ได้ดีรวมทั้งเคสต่างๆ ที่เป็นโนว์ฮาวได้ดีนะครับ 3. ครับ framework ในการสร้างการเติบโตที่ใช้ได้ในสภาพแวดล้อมที่ทั้งมีวิกฤตแล้วก็ไม่มีวิกฤตครับ 4. Network ครับหรือว่าเครือข่ายของกลุ่มนักธุรกิจที่ต้องการสร้างการเติบโตด้วยการสามารถเป็น Business Matching ในเวิร์กช็อปครั้งนี้ได้ครับ รายละเอียดการจัดงานครับเวิร์กช็อปครั้งนี้ใช้เวลา 1 วันเต็มนะครับเช้าจดเย็นในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน ปี 2565 ครับณโรงแรม Bangkok Marriott The สุรวงศ์ครับบัตรราคา 25,000 บาท เริ่มเปิดระบบลงทะเบียนรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ครับ ทีมงานจะทำการคัดเลือกผู้สมัครจากทั้งหมดเหลือเพียง 25 ท่าน เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าผู้เข้าร่วมงานจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาและกิจกรรมมากที่สุด และก็จะทำการส่งอีเมลหาทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมงานในวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ครับ เพื่อดำเนินการชำระเงินในขั้นตอนต่อไปครับ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ หรือติดตามได้ทาง Facebook Fanpage The Secret Sauce นะครับ หวังว่าจะมาได้เจอกันนะครับกับ The Secret Sauce Strategy Workshop Opportunity Driven Business Growth กับผมและก็อาจารย์ธนัยครับ